สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับ อี พี ต่อไปครับ ดุมล้อหน้า ดุมล้อหลัง ลูกปืน ผ้า Disc Break ผ้า Drum Break เรียนทีเดียวเลยครับ รวดเลย ครับ Suspension ระบบช่วงล่าง นะครับ ก็ ก่อนอื่นก็อยากจะขอให้ช่วยกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเพราะว่าผมต้องการที่จะเผยแพร่ สิ่งต่างๆนะครับ ประสบการณ์ที่มันผ่านมานะครับ ให้กับรุ่นน้องๆที่เคยอยากจะเข้ามาเป็น เถ้าแก่อะไหล่มอเตอร์ไซค์นะครับ ได้มีพื้นฐานสักนิดนึงนะครับ ในการที่จะ ดำเนิน การค้าต่อไปนะครับ จะได้มีความรู้แน่นหนานิดนึง ก็เอาเป็นว่า เริ่มกันเลยแล้วกันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมได้แบ่งรถออกไปเป็น สองประเภท ประเภทหนึ่งก็คือรุ่น automatic นะครับขับเคลื่อนด้วยสายพาน สำหรับอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นรุ่น สี่จังหวะขับเคลื่อนด้วยโซ่ นะครับ แล้วก็จะในเจ้าสามรุ่นในสองรุ่นนี้ผมก็ได้แบ่งรถออกมาเป็นหน้า Drum Break หลัง Drum Break หน้า Disc Break หลัง Drum Break และหน้า Disc Break หลัง Disc Break ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ตัว automatic เนี่ยผมก็ตัดออกไปก่อนเลย อันแรกเลยครับคือหน้า Drum Break หลัง Drum Break เนื่องจากว่า รถรุ่นนี้นะครับ ตอนที่เป็น automatic ออกมาใหม่ๆนะครับ มัน มันมีหน้า Drum Break นี่ไม่กี่รุ่นครับมีมีรุ่นคลิกเก่ากับมิโอเก่าซึ่งตอนนี้มันก็ไม่มีแล้วหลังจากนั้นมามันก็ออกหน้าเป็น Disc Break หมดนะครับวันนี้เราก็มาเรียนรู้นิดนึงครับว่า ไอ้วงล้อเนี่ยหน้า disc หน้าตาเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมได้หยิบของ วงล้อของคลิกล้อหน้าให้ดูก่อนครับนิดนึงครับ นี่ครับ หน้า Disc Break ดุมมันจะเล็กเห็นไหมครับเสร็จแล้วก็ข้างในเนี่ยนะครับ มันจะมีลูกปืนซ้ายขวาแล้วก็มีบูชกลางนะครับอันนี้เป็นที่ใส่จานดิสน็อตสี่รูเนี่ยครับ ครับใส่จานดิสแล้วก็มีน็อตคอยจับรุ่นนี้เป็นรุ่นดิสเบรกหน้านะครับ แล้วนี้ ล้อหลังเนี่ยระหว่างโซ่กับ รถ automatic มันจะเปลี่ยนแปลงตรงนี้ครับ ล้อหลังเนี่ยนะครับของรถ automatic เนี่ยมันจะไม่มีลูกปืนเห็นไหมครับ เพราะว่าสาเหตุเพราะว่าลูกปืนล้อหลังของมันเนี่ยมันได้ไปอยู่ที่ในเรือนเฟืองท้ายตัวนี้ ครับและแกนเนี่ยมันจะยื่นออกมาครับ แกนก็คือแกนล้อนะครับ ที่จะมายื่นออกมารับแต่ในดุมเนี่ยไม่มีลูกปืนเห็นไหมครับ ครับ มันก็จะใส่เข้าไปในลักษณะ ครับ ลูกปืนจะอยู่ด้านในครับ รุ่นนี้ล้อหลังถ้าเป็น automatic นะครับ ก็ เบอร์ลูกปืน มันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ ทางบริษัทมาเนี่ยเขาก็จะมี อันนี้คือตัวอย่างเบอร์ลูกปืนนะครับนี่เป็นลูกปืนล้อนะครับ จะคุยถึงสรีระของมอเตอร์ไซค์ให้นิดนึงครับว่า อะไรที่มันเป็นแกนนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ในเครื่องยนต์ออกมาด้านนอกแกนล้อหน้าแกนล้อหลังนะครับเพลาราวลิ้นแกนสเตอร์แกนเกียร์ นะครับ มันจะมีลูกปืนทั้งหมด แต่มันก็จะมีสเปคว่าเบอร์นี้ใช้อะไรเบอร์นี้ใช้อะไรเบอร์นี้ใช้อะไร ซึ่งผมบอกตรงว่ายุคใหม่เนี่ยคนรุ่นใหม่ที่ค้าขายเนี่ยครับสะดวกมากครับ แค่ search ใน Google นี่ก็จะเจอแล้วครับ Lazada ก็จะมันจะขายของมันอย่างเดียวแหละครับ แล้วก็ตรวจสอบข้อมูลกันหน่อยนึงนะครับ ก็ ผม คิดว่า บริษัทลูกปืนนะครับที่เขาจะขายเราส่วนมากแล้วมันจะมีมีชาร์ตมีตาราง ให้เราเลยครับ ว่ารุ่นนี้ใช้กับเบอร์อะไรใช้กับเบอร์อะไรใช้กับเบอร์อะไร ครับเหมือนซี่ลวดนะครับ ถ้าเป็นของยาบูโซ่เนี่ยในฉบับเล่มของเขาเนี่ยครับใบราคาเนี่ย รู้ที่มีบอกเลยครับว่าหนึ่งแปดสี่ใช้กับอะไรหนึ่ง แปดสิบเจ็ดเก้าศูนย์ใช้กับอะไรแล้วก็ในใบราคาของลูกค้าเนี่ย ซัพพลายเออร์นะครับที่เป็นเจ้าของ ลูกปืนเนี่ยเขาก็จะมีบอกไว้เลยครับว่า ล้อหน้าเบอร์รุ่นนี้เวฟร้อยยี่ห้าลูกปืนล้อเบอร์หกสองศูนย์หนึ่งซ้ายขวาข้างหลังฝั่งขวาเป็นเบอร์หกสามศูนย์หนึ่งข้างซ้ายเป็นเบอร์หกสองศูนย์หนึ่งนะครับในดุมสเตอร์ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเบอร์หกสองศูนย์สามมันจะมีบอกไว้หมดแล้วครับ ถึงไม่มีบอกถึงว่าเราไม่มีข้อมูลตัวนี้ใน Google มันมีอยู่ นะครับเราก็ยัง search หาดูได้ คราวนี้เมื่อตอนสมัยก่อนในปี สองพันหนึ่งเนี่ยก็คือเมื่อ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ผมได้ทำหนังสือเล่มชื่อว่า Motorcycle Directory แต่เล่มนี้ผมไม่ได้ขายนะครับผมเก็บไว้เป็น ที่ระลึกของผม เล่มนี้ผมหลังจากที่ผมทำเสร็จผมวางตามแผงใหญ่ ขายได้ไปเยอะบ้างเหมือนกันครับตอนนั้นครับแล้วตอนหลังนี่ผมก็ได้ออกมาทำกับเพื่อนอีกสามปีหลังต่อมาก็ชื่อว่าคู่มือการเปิดขายอะไหล่และซ่อมรถจักรยานยนต์เล่มนี้ นะครับแต่เล่มนี้ถ้าคุณสนใจเดี๋ยวผมติดต่อเพื่อนผมให้เพราะว่าหนังสือไม่ได้อยู่ที่ผมแล้ว ผมมอบให้เพื่อนผมเป็นคนที่เป็นผู้จัดจำหน่ายครับในราคาเล่มละสามร้อยบาทรวมส่งนะครับถ้าสนใจเดี๋ยวก็หลังไมค์มาได้เลยนะครับคราวนี้ เราก็จะมาคุยไม่คุยถึงด้านลูกปืนนะ ลูกปืน ก็จะมาคุยกันเรื่องผ้า Disc Brake และผ้า Drum Brake นะครับผ้า Drum Brake มันมีไม่กี่รุ่นหรอกครับเนี่ยครับ มีรุ่นคลิกคือผ้าเบรกใหญ่ของ Honda นะครับ เวฟร้อยยี่สิบห้าผ้าเบรกเล็กของ Honda ที่เราใช้กันอยู่นะครับ ฟีโน่ครับ ก็ใช้กับพวกนูวงนูโวพวกยามาฮ่ากล้ามใหญ่นะครับแอร์หลงแอร์หลอกก็ใช้ตรงนี้หมดนะครับ ใน ตารางการใช้อะไรต่างๆเนี่ยในก็ลองเปิดดูเข้าไปใน Google เราก็จะเจอแล้วกันครับว่าลูกผ้าเบรกแอร์หลอกหลังใช้กับผ้าเบรกอะไรมันก็จะมีบอกไว้หมดเพื่อนนะครับ กล้ามเล็กก็จะมี วาย แปดสิบ ครับตัวหนึ่งครับเป็นยามาฮ่ากล้ามเล็ก นะครับที่ใช้รถเก่าๆเช่นพวก Fresh Spark นะครับ วาย แปดสิบ วาย หนึ่งร้อย ใช้ตัวนี้หมดครับแล้วตัวนี้ก็คือ อาร์ สี่ร้อย ครับคือ Suzuki กล้ามเล็กตัวนี้ อาร์ สี่ร้อย นี่สามารถที่จะใช้กับพวกคาวาตัวเล็กได้รุ่นเก่าๆเช่นคาเซ่นะครับแล้วก็ เอ็ก เอ เอ็ก วัน อะไรต่างๆนะครับคือรุ่นคาวารุ่นเก่า นะครับสำหรับผ้าดิสเบรกเนี่ยครับ โอ้โหอันนี้ค่อนข้างเยอะมากครับเพราะว่าอย่างร้านผมเนี่ยมันจะต้องมี service ให้กับรถรถบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยนะครับเราเก็บสต็อกเยอะมากประมาณสี่สามสี่สิบกว่ารุ่นนะครับเนี่ยครับครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้สองแผ่นประกบกัน ผ้าดิสเบรกนะครับ ครับเนี่ยครับ จะเห็นเลยครับเนี่ยแกนฟีโน่นะครับ ฟีโน่นะครับมันเป็นผ้าดิสเบรกเป็นตัวนี้ ไม่ยากหรอกครับตารางการใช้อะไรเนี่ยมัน ทำเองก็ได้นะครับพูดตรงๆครับเปิดโปรแกรม Excel ครับแล้วก็เขียนรุ่นไปก่อนนะครับแล้วก็จับไปเลยครับว่าผ้าดิสเบรกตัวนี้ใช้กับอะไรอะไรอะไรนะครับแทนที่เราจะต้องไป search Google ตลอดเนี่ยเราทำตาราง Excel ของเราใส่ในคอมพิวเตอร์เราดีกว่า นะครับ ทำแบบมืออาชีพหน่อยนะครับเก็บเอาไว้หน่อย ครับมาเรียนรู้กันเลยครับ รุ่นแรกก็จะเป็นรุ่นหน้าดรัมเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านดุมล้อหน้าก่อนครับล้อหน้าเนี่ยครับก็จะประกอบด้วยดุมล้อนะครับดุมล้อแล้วก็มีฝาจานเบรกอีกอันหนึ่งที่ประกบอยู่ นะครับผมจะเรียกทีละตัวให้ดูเลยนะครับเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับรวมทั้งกระบอกโช้คด้วย ตัวนี้กระบอกโช้คฝั่งซ้ายนะครับตัดเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นฝาจานเบรกเขาเรียกฝาจานเบรกหน้าครับตัวนี้จะใส่ผ้าเบรกอยู่ นะครับ ถูก ดึงด้วยสลิงก็คือตัวนี้นะครับเขาเรียกสายเบรกหน้านะครับ ตัวนี้จะเรียกว่ามือลิงมือลิงหน้าครับ สายนี้ก็จะดึงโดยที่เราจะได้เบรกอยู่ที่มือด้านบนนะครับ ครับส่วนอันนี้อีกเส้นหนึ่งก็เรียกก็คือสายไม้สายไม้นี่ก็จะมีเฟืองไม้อยู่ด้านในนะครับที่จะขับเคลื่อนสายจะไปเพื่อที่ไปปั่นสายสายนี้ก็จะไปปั่นอยู่ขึ้นไปบน เรือนไม้อยู่ข้างบนนะครับบอกความเร็วของเรานะครับแล้วเราก็ข้ามมาดูเลยครับอีกฝั่งหนึ่ง ครับฝั่งนี้นะครับจะมีบูชอยู่ตัวหนึ่ง นะครับเขาเรียกบูช ด้านขวา หน้า นะครับตัวนี้กระบอกโช้คฝั่งขวาครับในดุมเนี้ยนะครับมันก็จะมีลูกปืนสองฝั่งก็คือฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวาครับ กั้นด้วยบูชอยู่ตัวหนึ่งอยู่ตรงกลางเนี่ยครับ จะเรียกว่าบูชล้อหน้าตัวกลาง ครับผมนี่คือระบบล้อหน้าดรัมเบรก มาล้อหลังเลยครับ สำหรับล้อหลังดรัมเบรกนะครับ นี่ครับดุมล้ออยู่ตัวนี้ครับแต่มันจะประกบด้วยสองฝั่งก็คือหนึ่งดุมสเตอร์ กับฝาจานเบรกหลังด้านด้านขวานี้ ในดุมสเตอร์เนี่ยครับมันจะมี บูช หนึ่งตัวที่อยู่ข้างด้านในนะครับแล้วก็จะมีลูกปืนหนึ่งลูก ครับซึ่งเรียกว่าลูกปืนดุมสเตอร์หลังสำหรับล้อนี่ก็จะเหมือนกับล้อหน้านะครับจะมีลูกปืนสองฝั่งแล้วก็มีบูชตรงกลาง นะครับเพราะฉะนั้นในชุดเนี่ยของด้านหลังเนี่ยครับจะมีลูกปืนทั้งหมดสามลูกมีดุมสเตอร์หนึ่งลูกก็ดุมล้ออีกสองลูกครับ ตอนนี้เราก็มาดูเลยครับ ฝาจานเบรกหลังนี่ครับอันนี้ ครับมันก็จะประกอบด้วยตัวนี้มือลิงหลังนะครับจะถูกดึงด้วยสายเบรกหลัง คืออันนี้ครับที่มีสปริงอยู่ อันนี้ก็เรียกว่าสปริงสายเบรกหลังนะครับอันนี้เรียกว่าตัวตั้งเบรก ครับในชุดนี้ก็จะมี ทั้งหมดสามลูกนะครับลูกปืนจำไว้เลยนะครับ ลูกปืนฝั่งขวาลูกปืนฝั่งซ้ายครับและลูกปืนดุมสเตอร์ครับนี่คือดรัมเบรกหลังครับ รุ่นนี้เป็นรถ อัตโนมัติขับเคลื่อนด้วยสายพานหน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะครับมีโอตัวแรกครับ ครับ อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นกระปุกไม้แต่ว่าโดยรุ่นเนี่ยพอดีมันเป็นรถที่ลูกค้ามาทำกับผมอยู่นะครับเดี๋ยวจะขึ้นล้อผมก็เลยมาสาธิตให้ดูอันนี้จะเป็นบูชแทนไม้นะครับเป็นของแต่งครับในดุมล้อเนี่ยครับก็จะเหมือนกันครับจะมีลูกปืนสองฝั่งและมีบูชตัวกลางนะครับอันนี้เป็นดุมล้อหน้าครับแล้วเราก็ข้ามมาเลยนะครับข้ามมาอีกฝั่งนึง เราก็มาดูด้านขวาครับด้านขวานี่จะประกอบด้วยอะไรครับดุมเนี่ยจะประกอบด้วย จานดิสเบรกเห็นไหมครับที่จะยึดกระดุมอยู่ครับแล้วมันจะทำงานกับอะไรครับทำงานกับปั๊มเบรกตัวนี้ครับตัวล่าง ซึ่งจะถูกส่งจากปั๊มบนลงมานะครับเข้ามาทางสายเนี่ยน้ำมันจะเข้ามาทางสายแล้วก็มาดันผ้าเบรกตัวนี้ครับให้ ให้ทำงานนะครับสำหรับอันนี้ก็จะมีบูชแทนไม้ด้านขวาด้านขวาอีกตัวหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เรียกว่าดิสเบรกหน้านะครับ การเบรกก็จะต้องดีกว่าดรัมเบรกแน่นอนครับเพราะว่ามันผ้าเบรกเนี่ย มันจะสามารถไปจับจานได้เร็วกว่านะครับ และการเคลื่อนขาขับเคลื่อนของมันต่างๆที่รถที่ใช้ความเร็วสูงมากก็จะใช้ดิสเบรกเป็นหลัก ก่อนจะ เจอกัน อี พี หน้าก็อยากจะฝาก ให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ คือ มีคนถามผม และให้กำลังใจผมมานะครับ ให้คอมเมนต์มา เกี่ยวกับเรื่อง การเปิดอะไหล่มอไซค์เนี่ยต้องใช้งบเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับไม่ต้องใจร้อนครับ เดี๋ยวผม จะอธิบายให้ฟังให้ผมอธิบายให้จบก่อน ว่ามันน่าจะใช้งบประมาณเท่าไหร่ ในการเปิด ถ้าเป็นกึ่งซ่อมกึ่งขาย พอมีอะไรบ้าง อะไหล่มอเตอร์ไซค์ ฝากไว้ครับ แล้ว อี พี หน้าเราเจอกันเรื่องโซ่สเตอร์ครับ ขอบคุณครับ